เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลานิลปลานิลปลานิลไอ้ฮอนไอ้ฮอนนั่นเฮ้ยไอ้ฮอน
เฮ้ยได้แล้วเลย ดึงโอ้ ฮอนไปยื้อแกง
สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งอีกแล้วนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาหนีโควิดมาอยู่ในบรรยากาศธรรมชาติอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ทีมงานผมครับ บอกเลยกำลังตกปลาแบบเมามันนะครับตอนนี้ได้แล้วด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูแม่งประกอบกล้องเกือบไม่ทันครับทุกคน <laughs> เฮ้ยแซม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 เร็วเร็วเร็ว ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูด ไหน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 อย่าเพิ่งเอาขึ้นไล่พวกคลิปก่อนค่อยเอาขึ้น
นี่มันว่ายตามเพื่อนมา เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยติดไปติดไป
เฮ้ยปลานิลปลานิลปลานิลไอ้ฮอนไอ้ฮอนนั่นเฮ้ยไอ้ฮอน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยติดไหม
แม่งสั่งภาพมันเก่งเหลือเกิน
เดี๋ยวตกใหม่ให้ดูเลยเหรอ มันจะกัด
เฮ้ยได้กี่ตัวแล้ววะ นี่ครับดูเซียนฮอนครับ โอ้ ไหนวะ สี่สองตัวสามตัวมีปลานิลนะ
เอาแล้วหอย มันจะแต่แล้ว
คุณแซมคุยกับกล้องหน่อยครับ
ต่อสายครับผมสายครับ เฮ้ย เราจะมาตกปลากันด้วยเบ็ด โง่ๆอันนี้นะฮะแล้วก็เบ็ดฝรั่ง ฮัลโหล
เดี๋ยวฝรั่งฮัลโหลนะ ถ้าเบ็ดเขมิ้นถ้าเบ็ดเขมิ้นล่ะเบ็ดเขมิ้น
เป็น ปีกระบา
มาตานี่ตกเรื่องถ่ายที่นี่
เอานี่กำลังหมานเลย
ไม่ได้แซมได้เลี้ยวแซมหล่อเลี้ยว
ได้เลยมา
ตานี่นะ
ครับผม
อันนี้ก้อนเราใช่ไหมนี่
เอาละ
เหลือแค่นี้เหยื่อ
ก็ใส่ใหม่สิ
มันก็เห็นตะขอแล้วมามันนี่ ไม่พลาดมาได้คน
ตัวใหญ่นะปลาฮอนกับ นี่เบ็ดฝรั่งฮะ ซูมไงวะกล้องลุง
โอ้ไม่มัน
อ๋อพิษเดี๋ยวรอ
ไม่มันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวละ
มาตามมา เดี๋ยว
เราจะไปตามติดชีวิตเบ็ดโง่ๆนะฮะ
ตามมันเลยครับแบทแจ้งเตือนเราเสียบ
เฮ้ยอันนี้ที่ของนี้
ถ้าแบทแจ้งเตือนเราเสียบพาวแบงให้ด้วย
ไหนครับแบ่ง
นู่นอยู่นู่นวางอยู่ แต่เนี่ยแม่งกางเกงหลวมตุ๊ดตูดว่ะนี่จะเสียบไปด้วยนี่เสียบไปเลย
กระท่อมนา อย่าเสียทำแบบนี้น่ะกระตุกโง่ๆน่ะกระตุกน้ำกินเลยเห็นไหม
เฮ้ยจริงๆนะ
กระตุกไว้
ป๋าบอกไอ้ฮอนกินง่ายแต่ว่า
มันเจอสูตรนี่ครับไป
ไปดูฮอนไปคุยกันฮอนไปคุยกัน
สายเบ็ดฝรั่งอยู่นะฮะ จริงๆคว้าง ได้ยาว2 เมตร
เฮ้ยมาเลย
รอดไหม
ตัวยังเงี้ย
เท่าแขนนะ
เฮ้ยตอดเลยตอดเลยตอดเลย
รอมันดึงนะ
แซมสูตรยังไงวะสูตรแซมยังไงวะ
กระตุกอย่างเงี้ยเรื่อยๆเบาๆ
กระตุกเลยนะ เหมือนตกมึกเลย
เหมือนตกมึกอะเอาสูตรตกมึกมา
เสียบไว้ดีกว่าปะ
อย่าเดี๋ยวปลาไม่เห็นเหยื่อปลามันโง่
เหนียนกิน โว้ยฮอนรุด โอ้ย แม่งเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยนี่
อะไร
แม่งดึงไปแล้วหาเมื่อกี้
ลูกแดดเนี่ยทำจะบอดนี่เสียเบิด บอกว่าตกมึกมาแล้วก็มาทำกันนาหอน
นี่อยู่พัทยามาใช่ไหมนี่ นี่เหมือนกันนี่ก็อยู่ปาร์
เฮ้ยปักกีซอง
คช่อง
<laughs> ปักกีซองคืออะไรวะ
ไม่รู้
<laughs> พูดไปนี่ไปอยู่ LA มาเหมือนกัน
LA Galaxy
101นี่คือวิธีการเหวี่ยงเบ็ดของฮอนนะ
ปลาก้อยตลอดวะ
อย่าหมดแล้ววะ
ยัง ไปฮอนจัดไป คลิปนี้มึงเป็นตัวเอง
วิว
เอาไปไหนล่ะ
ปั๊มเอา
เฮ้ยตัดออก
ตัด
ไอ้ฮอน
เฮ้ยได้แล้วเลยดึงก็
เป็นไงเป็นไง
ฮอนไม่ยื้อแกล้งยื้อหน่อยวะ
เป็นไง
ฮอนแกล้งยื้อหน่อยเดี๋ยวตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปล่อยไปครับ ไปฟ้องแม่มึงนะว่ามีคนตกปลาอยู่ฮอนเห็นเงาไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใหญ่เฮ้ย
ติดครับติดตอนนี้ติดปลาครับ บ่อปลานี่ชุมครับชุม ทำไมไม่ใช้ยาสีฟันสูตรเกลือครับ เอ๊ะใช้ยาสีฟันอะไรครับ
อะไร ตัดเลยตัดเลย
<laughs>
ไปทำไมยิงกันวะ
ใช้ยาสีฟันอะไรครับ เกลืออยู่วะ
นี่ขัดกล้องก่อนขัดกล้องก่อนไปนึง แซมหันมานี่
ฮะ
เอาปลามาก้อยดิ
<laughs> นี่จะไปโต๊ะแล้ว
เอาปลามาก้อยดิ นี่ขอทำผลงานตัวเดียว
ลุ งชแนลครับ
นี่ขอทำผลงานตัวเดียวเลย
เบ็ดราคาแพงกับเบ็ดราคาถูกครับ
เบ็ดราคาแพง vs เบ็ดราคาถูก
ต่างกันมากครับ
โคตรต่างเลยไม่ต่างกันมาก
ต่างตอนแรกสูสีเลย2 เท่า
อะไรเหยื่อมดนะ แต่นี้ได้แต่ท่านี้ได้แชมป์ต้องมาไทยนะเพื่อเป็นพระเอกของคลิป
เดี๋ยวลุง
ไอฮอนมันจะเกินหน่อยเกินตาแล้ว
มาเดี๋ยวนี้ ตัดหยุด
เอ็ดโดมาอีกแล้ว มึงจะตกไปเยอะเลยวะ
ค่อยข้าหนอ
ตกพอได้กินเขาลูก
เออค่อยข้าหนอ
นี่ไอฮอนคนบาปนะครับ นี่เลยปกคลิป
โอ้กิ้วเลยเห็นหน้าหู
ไม่ได้
ทั้งขวาน
ปกคลิปครับ
ไม่เอาไม่เอา
แซมเป็นไง
เฮ้ยตกใจ
เอ้ย <laughs> กล้องกำลังจ่อเลย
ตกใจเฉย
ไม่กินละลูก
เอออันนี้เขาเรียกปลาอะไรวะที่มันกินอยู่นะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
หรือจะเอาปลาที่แบบโง่ที่สุดในบ่อเด็
ปลาอะไรวะ
ปลายุด
วาย เอาออกเอาออก รู้สึกว่าเองจะฮาเกินไปแล้วนั่นเนี่ย แล้วมีโง่ตัวหนึ่งมันคือปลาอะไร
ปาลีนะเฮ้ย
อ่ะมีอีกปลาหนึ่งปลาอะไรวะ
ปาวิท
เฮ้ย
ครบเลยนี่
เอ้ย
อีกอันนึงอ่ะปลาอะไร ปลาที่ออกที
ประยุทธ์เขาพูดไปเลี้ยวอะไรฮอนเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เอานะ
ไอฮอนเนาะ ไอฮอนตอนนี้เหรอกูจะเอากล้องจ่อมึง
รออะไรพวกเรา
ดูการโยนเบ็ดเถอะแม่งโยนข้างใบบัวน่ะ
ไม่เอาฮาวะ
ดูแซมคนบาป ไม่ปล่อยเลยครับ
โอ้สงสารมันนะ
ปล่อยเถอะ ปล่อยเถอะเนาะ
ไปเด้ มันเอาออกไงวะ
เออออกเลย โอ้ตายแซมคนบาปนี่วะ
ขอโทษด้วย
นี่แหละเบ็ดเราก็ได้อย่างงี้เลย
เบ็ดราคาถูกครับ
เออ โอ้มาคุมไว้เร็วมันจะกระเด็นออก
ไป
มาคุมไว้
มันไม่อะ
โอเคครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็คิดว่าปลาที่เราได้ตก มาได้มันก็น่าจะเพียงพอสำหรับการกินแล้วนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้มีคนนึงก็ไม่พอครับ ประเทศไม่เจริญก็เพราะแม่งไม่พอครับ หอนมาเลยเฮ้ย หอนมาเลยเฮ้ย
เรียบร้อยไปหมาละ
อู้อู้ ปกคลิปอีกแล้ววะพี่ เฮ้ยโด
มึงถ่ายมึงอันนี้เด้อ
บอกให้พอไม่พอดูดิโกงกินไม่เคยพอ ดูทางนี้ครับเบ็ดคนจนดูเบ็ดทางนี้ดีกว่า
ขอเวลา2 นาที ทำไมจะได้นะชุดจะพักละ
ง่าย นี่ก็ลืมเรียนฮะ ก็เดี๋ยวผม จะตัดกล้องไปเลยนะครับ จะไปรู้ว่าเซียนฮอนจะทำอะไรให้ผมที่แตกวันนี้นี่ใส่แมสแล้วก็ออกกล้องแล้วทีนี้ เฮ้ยหาใหญ่เลยกู กูลังเท่อยู่แล้วเชียว เอายังมา
อ่ะ
เอาแล้วครับ ที่เดิม ไม่ที่เดิมครับ ไม่ได้แดกก็ริมฝั่ง มันงูกินกันตอนนั้นแค่นั้นแหละ รอกันเด้อคนดู ดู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  กูปล่อยเลยปล่อยลากเลย ดูดูดู
ว่าตัวเท่าเมื่อกี้แล้วฮะ
ไปเลยเหี้ย
ติดแล้ว
แม่งตัวนิดเดียวไอ้ห่าเอ้ย กูไม่ติดไอ้ฮอน
อ๋อ นี่ตรงนี้ดูเนี่ย
ไอ้ฮอนแม่งมั่ววะ
ตรงนั้นพูดนะ
กูลืมเปิดลอก
ฝนก็จะตก
ถอย เอาไม่ไปตรงนั้นเนี่ย ถอยถอยถอยเบ็ดกระจอก ดูดู เหี้ยเฮ้ยอะไรวะ
นี่ไปตกป่าวาน
ฟองจอเก
นี่ไม่สนใจแล้วปลาก็ อยู่ไปตกป่าวาน
ต้องได้อ่ะ นะตัวอย่างใหญ่ตัวเนี้ย
ไปแล้วไปแล้ว ใหญ่มันถึงปื๊ดเลยนะเนี่ย
อันนี้มันตอดไง ปลาใหญ่มันอยู่กลางบ่อมันเลย คิดแค่ฮอนคนเดียว
ไปแล้วไปแล้วนั่นแหละ โอ้โห
โอ้ตัวเมื่อกี้เลยขอบคุณมึงมาก โอ้ยฮอนมันที่กี่ทีมึงดูด้วย มันที่กี่ทีมึงดูด้วย ไปฮอนปลด
เหี้ยท้องบวมแล้วเนี่ย
ปกคลิปปกคลิป ไง
มึงก็ไม่เอาตัวใหญ่ถ่าย
จังมัน ตัวใหญ่อะให้มึงถ่าย นี่ครับเดี๋ยวเราไปทำ อะไรกินดีกว่า ขี้เกียจตกละ เดี๋ยวเราพาไปทุกคน ไปสูตรบรรยากาศของท้องทุ่งนาของฟาร์มเสี่ยฮอนนะครับ
เดี๋ยวฟันหน่อยนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปข้างบน
ไปทำ อะไรครับ
ย่างปลา
เฮ้ย
และตำส้มตำ
ข้างในนั่นมีอะไรนะ ในกระติกมีอะไรอ่ะ
มีปลาเนี่ยครับ ปลาที่ไม่รู้จักพอ
ปลา
สามปลาที่โง่ที่สุด
เฮ้ย ปลาที่หนึ่ง
ปลายุด ปลายุด
ปลาที่สอง
ปลาสวาย พอเลิกเล่น เกี่ยวอะไรปลาสวาย ไปตัดเลย
ปลาสวายรู้ไหมว่ามันขี่ตกใจ
ทำไมล่ะ
มันปลาสวาย ไปรู้ว่าเก่าไหมกูเล่นทำไปอ่ะ <laughs> ตรึนตรึนอินเสิร์ตเดินไปท่านท่าน
มีปลาตัวหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด
ปลาอะไร
ปลาปิก้า พอพักกล้องดิ แล้วค่อยทำเสียงแบทว่ะ
แก
ถ่ายคลิปเฉยๆ เอาเป็นเกงกบ แม่เห็นหน้าหมดหน้า มึงลงคลิปกูแท็กมึงตลอดเลย ปลาตัวเดียวพอแล้ว ว่าช่องกูไม่ดังขนาดนั้นนี่วะ
เราจะปอกเอาเนื้อออกนิดนึงฮะ
เออ
ผมจะพามาดูวิธีล้างจาน สวัสดีครับ เอาอะไรล้างครับ และใช้น้ำอะไรครับปรับเอาหรือเปล่าอันนี้ฝายขันวอธรรมดา
ป่าจัดแบบคือป่าเลย
ปลาเลยครับเราจะมาใส่ปลาต้มปลากับ ต้มตำกินนะฮะ เฮ้ยปิดเพลงดูติดลิขสิทธิ์ อันนี้จานเราเอามาใช้จริงๆครับ
<laughs> รอไหม
รอละ
เออสุดยอด ไปดู
เจอเสือญาติป่าแล้วเก็บเสือญาติป่าด้วย
พอ
ไปเก็บเสือย่างป่าด้วย
นี่มันยุดไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะฮอนไปแล้ววะ
ไปช่อนนะวะ
ก็นี่ช้อนฮอนเดอร์
มีคันเดียวเปล่า
เป็นไรหรอ ทำไมเสียงวะ
พอถ่ายทำไมเนี่ย เป็นไงครับคุณแซมครับ
ครับ ตอนนี้อุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่ของเราอีกอันหนึ่งก็คือไม่มีมีดครับนอกจากจะอาจารย์คุยเข้ามาใช้ในการ กินในเย็นนี้กันนะฮะแต่ก็ไม่มีมีดอีก
เออครับ เออ
เราจะแก้ไขปัญหาด้วยตำไปเลยครับไม่ต้องหั่นครับ
ฮะ <laughs> เฮ้ยได้มีดว่ะ
มีดเปล่า
มีดตัดติด
เฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ยใครวะ มึงชื่ออะไรวะมึงชื่อฮอนใช่ไหมฮอนนามสมมตินะอันนี้นามสมมติชื่อฮอน
ตอนเราสมมุติครับ
กูว่าไม่ต้องสมมติแล้วแหละ เฮ้ยเดี๋ยวดูปลาก่อน ซุกให้กูไม่นอกปลานี่ นี่ฮะ เฮ้ย ตัวอวบๆเลยครับพี่น้อง วันนี้อยู่บริการทุ่งนาอันเขาก็
สวัสดีครับเรียนสีก็อะไร
ไม่ใช่ เมื่อกี้ เขาไปหาฟืนกันนากัน นี่ครับเชฟฮอนกำลัง ส้มตำครับนามสมมุตินะครับเชฟฮอน
ดูครับไม่ต้องใช้มีด
นี่เลย
ความสามารถพิเศษนะฮะการปอกมะเขือเทศแบบไม่ใช้มีด เฮ้ย เรียบร้อยแล้วก็ใส่ไป มันใส่มะนาวก่อนตำมันนี่ไม่ได้เลย
ว่าอะไร นี่แหละวิถีโควิด
เฮ้ยคอนตรวจโควิดยัง
<laughs>
ใส่แมสตลอด
ใส่แมสละ
ต่อใส่แมสแต่ไม่ได้แมสมือไม่ได้ใส่เลย มะเขือเทศพอละไม่กิน
ผมยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
นี่ครูนี่ไม่ใช่นี่กระติด
นั่งเศร้ากันอยู่เมื่อคืนแล้ว โอ้ลมเย็นดีว่ะ
อันนี้เราจะมาดม
อ่ะลองทำดูลองทำดูเร็วเร็วเร็ว
มันเป็นผงขาวครับ
ลองวางนะ โอ้ย มาเสียนเหลือเกิน เอา <laughs>
พอติดละเด็กซอยดูอีก
ดูน้ำตาลตาลต้องห้าหน่อยแหละ ต้องห้าแหละ ปาดดูไหลผ่านศอก
โอ้ หมดคืนหมดคืนแน่นอนนะ
ลงอันนี้20
หมดคืนแน่นอน
ลงอันนี้20%
พอแล้ว
อะไรลงโคกยังล่ะ
เออใส่ดี
อันนี้น้ำตาลหรือชูรสวะชิบหายละ
เฮ้ย เฮ้ยกูไม่ถ่ายมึงละกูไม่ถ่ายมึงดอก เฮ้ย ไหนลองพลิกดูพลิกยัง
นู่นพริกอยู่นะ
ว้ายคนละพริกไม่เห็นพริกป่า
เจี๊ย
เฮ้ยฟีดไม่เห็นในป่า <laughs> พริกหน้าหมู
อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพริกอีกพริก
ซุกซุกซุก
พริกพริกพริก
เขาพริกไงเหรอ
หาอะไรละ
รอด ไม่ได้เจ็บที่ปากอยู่
เอาส้มตำป่ะ <laughs>
มึงจะตัดออกกูเลยนะ
ทำไมวะ มันเป็นไรวะ มันเป็นไรไม่อยากออกของลองบอกด้วย ลองบอกด้วย
มันบอกนายกลาออกปุ๊บจะเปิดตาให้ทุกคนดู
ดีอยู่ เฮ้ย งั้นมึงก็ใส่ไปอย่างเงี้ยตลอดเลย
<laughs> ผมไม่ได้เปิดแบสลุงดูกัน
อ่า แม่งไม่มีอะไรถ่ายก็มาเล่นยางกันละ
ชัก ชัก ดูแก้วแบบนั้นดีๆนะ
โอ้จะไป
ดีตาไม่ใช่
นึกว่าแล้วยางไปนู่นแล้วอยู่กับตาใช่ไหม โคตรไร้สาระเลยคนคลิปนี่ คนดูได้เหี้ยอะไรวะ
เขาดูวิถีชีวิต
มึงทำคดีอะไรมาไอ้ขวัญ
ตาเนี่ย
ฆ่าคนตาย
ค่าโดยสารไม่จ่าย
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยกูได้ละหนึ่งดอก น้ำลายแตกเลย เป็นไงป่าเราแซม
วันไปสมัครงานมาเขาไม่รับ
เฮ้ยทำไมเขาไม่รับวะ
เขาดีไปสมัครงานเนาะเขาถามว่าสมัครตำแหน่งอะไรนี่บอก มาสมัครเป็นผู้จัดการครับเขาไล่กลับบ้านเลย
วันนั้นแซมเป็นทหารเลย นี่มีเรื่องเล่าทหารจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ
วันนั้นนี่ หน้านี่แหละเป็นทหาร
อืม
เป็นนายเป็นจนเป็นแบบ เป็นผู้พันแล้วอ่ะ
อ่ะ
เออ จักหน่อย โดนยศกว่านั้นใหญ่กว่านั้นไล่ออกเลยโดนเบื้องบนไล่ออก
เออ ทำอ่ะ เอ้าไล่ออกเรื่องอะไรล่ะ
เขา ไม่รู้ว่านั่นเป็นบ้าให้ไปซื้อผัดกะเพรา
อ่ะ
หน้าปากซอย
อ่ะ
ขับเครื่องบินไปซื้อ
เฮ้ย ลืมนี่นะ
เฮ้ยมึงดูว่าช็อตมุกไง
เฮ้ย
นึกว่าช็อตมุกแห
ไล่หมาสับ
โอ้ไปแล้ว
นะ
ทำไมไม่เอาวางสองตัววะป๋า
ฮะ
ทำไมไม่เอาวางสองตัววะ
นี่จะกินปลานิลไงถ้าวางท้องตัวมันก็จะเป็นปลาทู
อ๋อ
เฮ้ยเอา
มากินกินกิน กินข้าวเด้อพี่น้อง
พี่น้องปองปายสุขุสุคน
เป็นยังต่อครับที่นี่
มาครับวันนี้มีส้มตำตำซัวใส่พริกแซ่บๆก็ข้าวเหนียวฮ้อน
น้ำลายซอยเลยครับกู
ไอ้เรื่องมึงจะกินไหม
ๆครับ จบแล้วเปิดคลิป
ไอ้ดื่มมึงก็ไม่มากินปะ
ดูครับนี่ข้าวเหนียว
อ่ะข้าวเหนียว
ครับ
นี่เขากินจังซี่
ย่างเอาไปกินกับแม่นุ่น
ข้าวเหนียวมาครับ
เขากินอย่างงี้
จกมาข้าวเหนียวจกมาจำเป๊ะเข้าไปนี่แบบนี้
เรื่องนี้ เบะ นี่ เบะอย่างงี้
เฮ้ยติดมือทำไงวะ เห็นไหม
ถ้าใครจกข้าวเหนียวแล้วติดมือนะแสดงว่า
ไม่ใช่กินไม่เป็น นี่ครับ
เอา อ่ะใครแซมก่อนนะ ไอแซมก่อน
ช่วยกันเป๊ะ
ชนเอาชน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 เอา เมื่อกี้กล้องไม่เห็น
อือหือ
มาแลบลิ้นมาจะชน
ครับมาครับ
นี่ อร่อยไหมฮอน ถ้าถามไม่เฉยอร่อยไหม
ก็บอกว่า
มึงไปทำคดีอะไรมาวะ
อย่างบ้า
ก็แซม ทำคดีอะไรมา แซมทำคดีอะไรมา
ค่ะ
อย่าซ้ำไอ้ฮอนนะ
เอาก็ฆ่าคนเล่นฆ่าไปก็
เดี๋ยวให้ไปคิดก่อนแล้วค่อยมาสกิดมายุทธายไหม
ปานะเอออย่า
อ๋อ
มึงอยู่สันขวานจริง
ดู อ่า
อร่อยนะ
เหยียบตีน
เอ้า เหยียบตีนตัวเองก็เป็น
จะไปถ่ายอะไรไปเนี่ยนั่นน่ะนี่มาถ่ายตอนกินนี่ ดูนี่ถ่ายไหนฮอนน่ะ
ปั๊บ เรียบร้อยมือบังข้าวเหนียวตามจ้วงล่างต่อไป ไปครับเดี๋ยวรอปลาต่อทีนี้ เพื่อ ทำพวกคลิปหอมอะไร ตกลงจะเอาอะไรทำปกคลิปกันแน่
ก็ให้ได้หลายอันไง ไป เดี๋ยว ซุกแล้วซุกแล้ว เอาใส่เลย ต้องมือกูเท่านั้น ให้กูมีส่วนร่วมมั่งตกปลากูได้ตัวน้อยกว่าเขาไอ้เหี้ย เฮ้ โอ้ โห
อะไรนะหัว เคยดูไหม สองตัว พูดครับ
กินยังไงเหรอ
ค่ะลองทำเนี่ยปอดเสียนะ
เดี๋ยวรอก่อนรอมันหายร้อนขึ้นหน่อย หนึ่งตัวหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว
กินไปดิ เฮ้ย สุดยอดเลย
เหลือหนึ่งตัว
ชา ไอ้ปลาดุกฟู ตัวนี้อ้วนกว่าฮะ
ไปเอาปลามากินได้แล้ว
ก็ใส่ ตอนเอาปลาขึ้นไปแล้วรอบนึง
แม่งเล่นได้เกมเลย
ใส่ก็ ใส่ขึ้นแล้วรอบ
โอเคโอเค มาเอาปลากินกันได้แล้ว
ว้าว
ว้ายมันร้อนแต่มันร้อน ฮึบตัวเดียวพอเฮ้ยตัวนี้พลิกก่อน
พอละ
พลิกตัวนี้ไว้
ครับ
เป็นไงฝีมือกูตกนะเว้ยตัวเนี้ยไอ้ฮอน
วิถีชาวพุทธ
ใช่ไหม ไอ้ฮอนนี่ใช่ตัวกูตกไหม ฮอน
ใช่
ตอบง่ายๆอย่างงี้เลย
มาขาย
มา แล้วเรามาลองชิม
จะ ให้ดูหน่อยครับผม
ถ่ายนี้ด้วยถ่ายนี้ด้วยถ่ายมุมกว้างๆหน่อยดิ มุมกล้องไม่ได้เลย เฮ้ย
มองไม่เห็นว่ะ
นั่งนี่เลยนะอย่าเตยหนาให้ เหมือนกูมารบกวนความสุขไงมึงแล้วเนี่ย มา
ลองกันหน่อยครับ
เต็มลองไหม
ไม่ลอง
ลองกินด้วยกัน มาดูใกล้ๆมาถ่ายตรงนี้ดิ
ไม่ท้าย ไปก็ได้แต่กอกไม่เสียงก็ได้เดี๋ยวไม่ได้ต่าง30,000
กินแม่งหนังได้ก่อน
ยามันเค็ม หนังมันดำ
อร่อย
ขาดน้ำจิ้ม ตำไหม
ไม่ต้อง
ชีเกียจละ
ก็กินส้มตำเมื่อกี้อิ่มพอดีเลย มาถ่ายใกล้
เป็นไงครับ อร่อยนะ
เป็นการชิมคำแรกฮะ
อือหือก่อนเด้แล้วก็นี่จะถามว่าอร่อยไหม
เออ มากินในทางหนังเลย
ลองเลย
เฮ้ย
อร่อยนะ
แม่งขมไหม
<laughs> บอกแล้วอย่ากินดักมัน
มาลองแซมดูลองแซมดูเผื่อมีมุก
นี่หายไปแล้ว
คิดเลย ระวังระวังแทะ
แต่แค่น้ำหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย
อือหือ
อร่อย
อร่อย
ไม่ค่อยหาว่าไอ้เขาเลี้ยงกันเยอะ
อือหือ
อร่อย
เล็บตีน
อย่าดิ้นนั่นเอง
เล็บตีนเขา
นะครับ สุดยอดที่เหลือบอกเลย
พอครับเราจะกินหมดนี่นะครับ
เค็มเค็ม เค็มเค็มก่อย
ก็สำหรับวันนี้ก็
ๆบรรยากาศ
ไปดู
ทุ่งนา ที่แบบ โคตรอโรมา
โควิดเราจะไม่
คนเมืองไม่มีทางได้เห็นอ่ะ
ไปกินที่ร้านอาหารนะเราต้องมาหากินเอง
เราต้อง มาหลบโควิดมันเหมือนจะสกปรกกว่าโควิดนะ หยอกหยอก
ไปเสี่ยงเอาข้างนอก
เราอยู่ได้
ไอ้นี่รอดโควิดแต่เป็นปรสิตแทน
<laughs>
ในลำไส้
มะเร็ง เอาไงต่อดีวะ
ก็ ลาไปก่อนนะ
มาที่เร็วของแพ้ลา
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะฮะให้กับ
นี่เองถ่ายมาเนี่ย
รุ่งอีกแล้วด้วยนะครับผม
รู้มาทำมันกินป่าได้คนละที
ทำไม
อิ่มส้มตำใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวจบเนี่ยเราก็ไปกินกันต่อไง
แล้วเรากินกันต่อ
เราไม่ได้สายกินยั่ว
โอเค ไป กดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
อะไร